เรื่องของพุทธะชนะเนี่ยถ้ารู้แล้วก็กจบกันก็เอาไปใช้อะตัวใครตัวมันนะออยู่คนเดียวก็ได้อยู่กับสังคมก็ได้หาเพื่อนไม่ได้ก็เป็นช้างมาตังคะไปผู้เดียวแล้วไม่ทำบาปนะผู้เช้าก็มีวิธีบอกไว้ให้หมดนะจะอยู่กับสังคมก็ได้ไม่อยู่กับสังคมก็ได้นะเราก็สังสมสุตตะไป อึาทำสมควรแก่ทำปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบททัติตามทำอยู่ไปเรื่อยๆเหมือนกับคนเราก็เกิดมาก็รอตายนั่นแหละนะเหมือนพระเจ้าบอกสารีบุตรเนี่ยอยู่รอเพื่อปรินิพานนะก็ทำกิจของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ใครยังทำกิจตนเองยังไม่เสร็จก็พยายามเร่งความเพียรแต่นะพระองค์บอกอนะเร่งความเพียรให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุใช่ไหม ซึ่งเราพระศาสดาบอกเพียงพระสูตรเดียวก็เพียงพอนะเราจะใช้การละนันทีกับอาณาปานสติหรืออันนี้จะสัญญาความไม่เที่ยงนะหรือกายคตาสติถึงจิตอยู่ที่กายนะเรื่อยเรื่อยแล้วก็ทำเลยแล้วก็ทำให้มากจเจริญให้มากนาคาเชื่อว่ามันอยู่อย่างพระเจ้าบอกก็คืออยู่ที่อินทรีย์ของคนไง ก็ไม่ไม่มีใครประเมินอินทรีย์ของใครได้นะแล้วก็ไม่ดูถูกใครนะไม่ยกตนขนผู้อื่นด้วยสิลอันยิ่งด้วยสมาธิอันยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่งนะก็เราก็ดูตัวเราเอง <c oughs> แล้วก็ทําตัวเราเองให้ให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุถ้าเรามีสารนะแล้วเนี่ย ญหาอะไรในชีวิตมันจะเป็นอะไรมันก็เป็นเรื่องเรื่องเล็กนะโครคภัยไข้เจ็บก,ก็เป็นเรื่องเล็กร่าก,กายนี้ก็ไม่ใช่ของเรานะนะนะคือตอนอุปทานจัดความเป็นตัวเราของเราให้ได้เนี่ยนะไม่ว่าโยมจะมีปัญหาอะไรในในโลกที่มันกระทบมาทุกอายตนะเนะี่ยมันก็จะเป็น เป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมาชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นเราก็จะไม่เกิดความทุกข์เดือดร้อนใจเมื่อที่สุดของความทุกข์ก็คือความตายนะชราเมราณนะการแตกสลายนะดังนะนั้นถ้าเราพิจารณาเรื่องความตายอยู่บ่อยๆเสมอๆเนี่ยนะมันก็ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าเรื่องของความตายนะเพราะว่า เมื่อโยมตายแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในโลกเนี่ยก็มันเป็นเรื่องไม่มีสาระไปหมดเลยเพราะโยมบรมรังไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาวะเหล่านี้แล้วในโลกใช่ไหมแล้วประโยชน์ของตัวเราเองละ่ะเราจะได้อะไรนะเมื่อตายไปแล้วนระศาสดาก็สอนไว้อย่างละเอียดละอ,อ่ใช่ไหม